สวัสดีค่ะพี่น้องคะมาพ้อกันคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องคะมาพ้อกันกับแม่น้องนีน่า ยู เอส เอ นะคะนะคะมื้อนี้ค่ะแม่น้องนีน่าก็สิพามาทำกิจกรรมนอกบ้านนะคะมื้อนี้ท้องฟ้าบ่ค่อยเปิดค่ะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะก้อนเมฆหลายหลายนะพี่น้องค่ะคือจั่งฝนสิตกนะคะมื้อนี้นะคะแม่น้องนีน่าสิพามาเก็บบลูเบอร์รี่ค่ะพี่น้องค่ะไปค่ะไปกันค่ะเข้าไปเก็บบลูเบอร์รี่กับแม่น้องนีน่านะคะหรือว่าบักหว้าฝรั่งนี่ล่ะค่ะพี่น้องคะ ไปเด้อค่ะ ไปตามแม่น้องนาไปเก็บบักหว้ากันค่ะพี่น้องคะเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เต็มอยู่นะดกดกเด้อพี่น้องนะคะ เก็บกินก่อนเด้อรอคิวเก็บนะคะพุ่นหมู่เพิ่นทั้งพุ่นหมู่เพิ่นก็พาเก็บกันเก็บเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> มาดูสิค่ะนี่กำลัง อันนี้คือว่า คนเก็บไปหลายแล้วค่ะพี่น้องเบิ่งเด้อล่ะเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปข้างในกันนู่นพุ่นนะเราไปเก็บข้างในทั้งพุ่นนะคะอืม
Line. Go again. So someone else is gonna walk.
อืม
All right, guys. Two different groups.
อืม
You oh, all of you together. You each want a bucket? All right.
หลายคักหลายแน่พุ่น
Cooperate. You got people standing there waiting. All right. So what I'm gonna do, and I'll be right with you guys.
โอเค
All right.
เข้าคิว เข้าคิวเด้อค่ะเข้าคิวเก็บพี่น้อง
Fourth one of these
This is what you're talking about, Anshana, that you need a cover like this.
that way. They haven't been
What's it?
This cover.
You guys all together or two different
No, just three.
No, man,
groups?
yeah, we can. You can consider that all of them together.
เก็บกินไปนำตลอดทางเลยพี่น้อง <laughs> มาตามมาหวานมากเลยอะขอกินก่อนเก็บได้ไหมอืมบางคนเก็บเหียเด้อพี่น้อง ดูสิพวงนี้อืมฮะ <laughs> น่ากินทั้งนั้นเลยมาค่ะ อืม เยอะมากเลยพวงดกๆทั้งนั้นเลยดูดินะไปไปกินกับไอศครีมของโปรดเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บของโปรดเด้อค่ะมากหลาย ไป มาเด้อค่ะ ตามมา ตามมาเด้อค่ะ อืม มันลูกเล็กอ่ะ
Oh, Jesus Christ.
หืม
You wanna come this side too?
อือเก็บก่อนเด้อค่ะพี่น้อง เนี่ยชอบเหี่ยวๆแบบเนี้ยเหี่ยวๆแบบนี้หวาน <laughs> หวานคักเด้อ เหี่ยวๆก็ยังคนเก็บนี่ล่ะดูพรุ่งนี้สิดกมากเลยอะ นี่มาดูเนี่ย วิธีเก็บของแม่น้องนีนาเด้อค่ะบีค่ะ นะคะเอาแต่หน่วยใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อ เบิด หวานๆเด้อพี่น้องไปกินกับไอศครีมเลยแซ่บแซ่บเด้อ ไป นี่นะดูสิมันดกมากเลย เอาพุ่มนี้ก่อน ซิมก่อน ดกๆเด้อพี่น้องเด้อมาเก็บซอยกันนะพี่น้อง สาวบึงผู้บอยู่นะบ่ได้ส่วนสาวบึงมาเดี๋ยวสิมาอีกรอบนะคะมามากับสาวบึงเด้อ สิส่วนสาวบึงมาเก็บเด้อค่ะ อืมเบิ่งทีล่ะค่ะ อ่อนซ้อนบ่ค่ะพี่น้องเนาะ อ่อนซ้อนบ่ค่ะ โอ้โห นี่น่ะ
<laughs> Okay.
บ่เต็มเร็วดอกค่ะพี่น้องเอาตัวหน่วยใหญ่ๆเนาะ นี่แม่น้องนี่น่ะกินมักกินหน่วยเหี่ยวๆแบบนี้พี่น้องเนี่ย
โอ้ยเนาะ
เนี่ย เนี่ยมันหวานนะ อืม อืมเห็นไหมมันหวานมากเลยลูกเหี่ยวๆเนี่ย ไป มา ยัดก่อนยัดก่อน <laughs> กินด้วยเก็บด้วย เด้อพี่น้องมาซอยแม่ตรงนี้น่าเก็บไปเด้อค่ะหลายคักหลายแน่พี่น้องค่ะ โอ้ยเนาะ กินฮอดบักบาบ้านเฮาเด้ แซ่บคือยังบักบาบ้านเฮาแหละพี่น้อง นี่บักบาอเมริกาเด้อค่ะ <laughs> รู้จักบักบ้าไหม
No.
ไม่รู้จักเหรอ
What is that?
แม่ยูไม่เคยพากินเลยบักบ้าน่ะ
อิหยัง
บักว่าลูกดำๆอย่างเงี้ยลูก
Mm-mm.
เดี๋ยวแดดหายไปไหนละ
Mm.
อย่าไปถ่ายเอาเขานะอย่าไปถ่ายเอาเขา
Mm. Is your camera shy?
They're not so big this year, huh, Sean? Not this row.
No, that side, that side, that side is big, you know.
Are they?
Uh-huh. Well, it.
Last year I had so many big ones everywhere.
Mm-hmm.
This year, not so much.
เอาที่ที่จังหวะ
She wants you to.
ถ่ายรูปยัง
No.
ปิดแล้วค่อยถ่ายใหม่ โอ้ยเนาะ เอาแค่กิ่งนี้พอละ เก็บแต่กิ่งนี้พอละเด้อพี่น้อง ต้นนี้ก็เก็บพอละละบ่ยางนะคะ แม่น้องนีน่าก็สิเก็บแต่บนนี้ล่ะ
These have been picked, aren't they?
ฮะ
These have been picked. This whole thing is blank in here.
Really?
You want some pictures, Mama?
Yep. ได้ไหมคะ
Yeah.
โอ้ยดกมากเลย แดดไปไหนล่ะเก็บข้ามฝั่งเลยแดดอะมาเด้อมาเก็บซอยกันค่ะพี่น้องค่ะอุ้ยดูพวงนี้ดิเบลเลอร์เบลล่าเลย เก็บไหมลูก
I'm the camera lady.
ไม่เก็บเหรอ
เอาเอากินด้วย กินด้วย
เก็บด้วยกินด้วย
It's a big farm, Mama.
อือฮึฟาร์มใหญ่มากเลย
She's so happy.
ไม่ได้ไปที่อื่นหรอกเก็บตรงเนี้ย
Mommy's alone over there.
เห็นปะ
Can you pick them inside the for me? Wait, no, no, you pick some.
ปิดกล้องได้แล้วลูกอืมดูสิ ฝั่งนี้ไม่ค่อยดกนะ ไม่ค่อยมีอ่ะ ข้ามไปฝั่งแดดไหมมาข้ามมาเก็บฝั่งแดดอุ้ยฝั่งนี้นี่น่าดกมากเลย ว้าว
This, this area's been picked already.
Yep. You think enough, my dear?
I only got a quarter bucket.
Me too.
Get a half or full or whatever and stuff, and then that'd be enough to take home.
กินบ่เคยเบื่อเนาะ อร่อยมากเลย กินไม่เคยเบื่อหวานหวาน เป็นผลไม้ที่มีประโยชน์นะคะ เป็นผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ
Ellie! Mommy! Mommy!
เก็บไปกินไป
This camera's really good.
อือฮึชัดไหม
Yeah.
I need the water for you.
Oh, he's so cute, Mama.
อือฮึ
Mama ดูเขาเก็บดูเขาเก็บ
โอ้ยร่วงหมดแล้วเขาปล่อยให้เด็กมาเก็บไง เด็กมันก็เก็บมันก็ติด เด็ดร่วงหมดแล้ว เสียดายของ
อืม
เนาะ เขาเล่นเขาปล่อยให้ลูกเล่นเขาควรที่จะบอก
I'm gonna get some more.
โอ้ย
Grass.
ร่วงหมดแล้ว เด็กน้อย ไปช่างเถอะไป เราก็เก็บของเราไป เราก็จะไปปั่นนะคะ ไปปั่นกับไอศครีมด้วยค่ะพี่น้อง หรือว่าปั่นกับโยเกิร์ตนะคะ กินยามเช้า โอ้ย ยาระบายดีมากเลยค่ะ ของแซ่บเลยนี่พี่น้องเด้อ ไป ไป ฝั่งนี้
I'm gonna eat one. I wanna eat one.
Well, honestly, all of these blueberries are good. Yeah, ask Allie or ask uh, Percy. She's been quality controlling all the all the trees.
Remember my grandma and, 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 and my
นี้ก็พอละ เอาถุงยางไปทางไหนแล้วค่ะพี่น้อง
Yes, honey. I'm coming my way. Wait for me.
เก็บแต่กิ่งนี่ก็พอละค่ะ
Can you see my head?
หลายเลย
No, I can see your feet. Where'd you go?
I'm over here.
I don't see you.
Oh, you can't see me?
Where are you?
พอแล้วเยอะแล้ว
Oh, now I see you. There you are. How many? Did you get more? Did you find any more?
I'm eating them.
You're eating them?
<laughs>
That's for <laughs> yummy. They're delicious, huh?
I'm eating some from the tree.
Mm. Mm-hmm.
กินไหมคะ
Can you see me?
Yep. I see you.
I'm gonna have a tummy full of blueberries.
I know. Come on, let's keep moving.
Mom said that's enough for me.
Okay, no more.
I'm gonna put three more in here. I eat some. Three or like this much.
Come on, let's go.
This is this is good.
Mm-hmm.
It's so heavy for me. That's what that's
แต่ฝนจะตกนะเนี่ย
Dad ที่รักปะ let's go กินใหญ่เลย Dad อะ
I put the big stuff, Mommy. I don't want to ever leave this place. I don't want to ever leave.
Okay, so give me your bucket. I'll I'll see you whenever you decide that.
How would I
Stay
That's people.
Walk home.
Come on, let's go, bud. Is Allie going further?
We have a lot earlier.
Better not disappoint. Man, they taste.
Look at your shit.
Today's a good day to go blueberry picking. Yeah, it's so nice.
พอแล้วพี่น้อง
Sun's out.
เอาส่ำนี้พอแล้วค่ะ
Ooh, got a lot.
อือหือ
It's a nice cloudy day.
คันหมดนี่เดี๋ยวมาเก็บอีกพี่น้อง ไป let's go my dear.
Oh, that one was a good one.
หืมไป
Allison!
ถ่ายหรือเปล่า
All right.
นี่มาดูดิพวงนี้อุ้ยมันลูกเล็กมากเลย ปกติอันปีที่แล้วหน่วยใหญ่กว่านี้เด้อพี่น้องเด้อปีนี้หน่วยน้อยหน่อย หรือว่าปีที่แล้วเราเก็บฝั่งนู้นหรือเปล่านะ
<laughs> That's that's it. Why do you have mustache on your shirt?
What? What that say?
That one day, he's like, "Why do you have mustache on your shirt?" <laughs> That's so funny.
ไปค่ะ ทางพุ่นบางคนเก็บหลายหลายทางนี้มันเป็นฟาร์มเด้อพี่น้องนะคะมาหรือยังแดน
มาแล้ว
ไปไปจ่ายเงิน
Did. And he only did about six in some of my worst areas.
Wow.
All right, look how pretty those are, you guys.
Yeah.
Did you have fun?
Yeah.
Yeah. How much you get? Six pounds?
มือดำอยู่เด้อพี่น้องเพราะว่าอันเก็บอันบลูเบอร์รี่นะคะ อันฮ่อ six six pound ว่าซั่น six pound อ่าก็ประมาณสองพาวอ่าสองพาวสองจุดสองกับประมาณอ่าสองจุดสองกับประมาณอ่าหนึ่งกิโลนะคะบ้านเฮานะคะอ่าก็คือเท่ากับว่าครึ่งกิโลนะคะครึ่งกิโลครึ่งกิโลกับประมาณ เท่าใดล่ะ
That's the math person.
เกือบ เกือบแปดสิบค่ะ เกือบแปดสิบเจ็ดสิบกว่าเจ็ดสิบเจ็ดสิบกว่าบาท for อ่าพาวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้จ่ายไปสิบเจ็ดจุดหกศูนย์นะคะกะอันอันนี้ก็เกือบหกร้อยละพี่น้อง นี่นะคะนี่เกือบหกร้อยบาทเฮาเด้อพี่น้องเด้อ ไปค่ะ ไปซื้อไอศครีมก่อน สิไปเฮ็ดกินกับไอศครีมเด้อพี่น้องหรือว่าเฮาไปเฮ็ดอันน้ำอ่าน้ำปั่นนะคะ ใส่กับโยเกิร์ตแซ่บๆเด้อพี่น้องมือดำเด้ออย่าว่ากันเด้อค่ะเนี่ย เก็บบลูเบอร์รี่นะคะ ไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่บ้านนะค่ะ นั่นสตรอเบอรี่อยู่เข้าไปดูดิ
Strawberries? Oh, nice.